สวัสดีนักเรียนที่น่ารักยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนรู้วิชาภาษาไทยวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการและสร้างสรรค์ โดยใช้เทคนิค 5W1H นั้นสำคัญอย่างไร และข้อควรปฏิบัติในการเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการและสร้างสรรค์ที่ดีนั้นสำคัญอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยครับ การเขียนเรื่องจากภาพโดยใช้เทคนิค 5W1H นั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะจะทำให้นักเรียนสามารถเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการและสร้างสรรค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เกิดความสับสน และว่ากวนของเนื้อหา ซึ่งจะทำให้งานเขียนของนักเรียนนั้นมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยการนำเทคนิค 5W1H ไปวิเคราะห์ภาพเพื่อเป็นแนวทางในการเขียน จะมีอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันเลยครับ เทคนิค 5W1H มีดังนี้ Who คือใครหมายถึงตัวละคร What คืออะไรหมายถึงแนวคิดสำคัญเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น Where คือที่ไหนหมายถึงสถานที่ When คือเมื่อไรหมายถึงช่วงเวลา Why คือทำไมหมายถึงเหตุผลของการกระทำของเหตุการณ์ How คืออย่างไรหมายถึงผลที่เกิดขึ้นและข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ต่อไปเรามาดูข้อควรปฏิบัติในการเขียนเรื่องจากภาพที่ดีนั้น มีความสำคัญอย่างไร ถ้าหากพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยครับ ต่อไปเรามาดูข้อควรปฏิบัติในการเขียนเรื่องจากภาพมีดังนี้ 1. เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัด 2. เขียนภาษาไทย มาตรฐานไม่เว้นบรรทัด 3. มีความยาว 4-7 บรรทัด 4. ไม่ต้องตั้งชื่อเรื่อง 5. ไม่เขียนเป็นบทร้อยกรอง 6. ไม่ใช้คำย่อ 7. ไม่ใช้คำทับศัพท์ เห็นไหมล่ะครับว่าทั้งเทคนิคการเขียนเรื่องจากภาพ โดยใช้เทคนิค 5W1H และข้อควรปฏิบัติในการเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการและสร้างสรรค์นั้นไม่ยากเลย ฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมนำสิ่งที่เรียนในวันนี้ไปปรับใช้กับเนื้อหาให้ถูกต้อง และศึกษาเพิ่มเติม เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ